อ่ะเจอกันยามเย็นๆพี่น้องเอ้ย ก็คือเก่า เหมือนเดิมพี่น้องกับบรรยากาศ บ้านนอกคอกนา ทุ่งนาอันแห้งแล้งคือเก่าแหละ กะ มันก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเฮากะมันไม่มี เอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่ามันไม่มีแสงสีรถราอะไรวิ่งเกลียวกราดวุ่นวายหรอก เนี่ยมันก็จะ บรรยากาศเป็นป่าเป็นดงแบบนี้แหละพี่น้อง คือ ถ้าใครถ้าพื้นที่ไหน มีขุดบ่อไว้หรือว่าพื้นที่ไหนที่ มีน้ำ มีน้ำ อืมก็พอมี พอมีอาหารพอได้ปลูกหั่นปลูกนี่ ไว้กิน ก็คือว่าเนาะคือบ้านนอกเรานี่มันภาคอีสานนี่คือ คือสิ่งสำคัญนี่ มันมันต้องมีน้ำคือว่านั่นแหละ คือถ้าไม่มีน้ำนี่มันก็ จะทำอะไรจะปลูกอะไรมันมันก็ยากมันยาก เออคือ คือจังแถวแถวแถวโซนแถวบ้านผมแถวมุกดาหารนี่ก็ โซนที่ผมอยู่ก็น้ำก็บ่ค่อยมีคือกันพี่น้องเอออยู่บุรีรัมย์อยู่ไอ้บ้านเมียก็ ที่ผมไปอยู่ก็น้ำก็บ่ค่อยมีอีก คือมันมันเป็นอะไรที่เป็นถิ่น ทุรกันดารแหน่จักหน่อยเออพอมันเป็นถิ่นทุรกันดารนี่ มันน้ำมันบ่มีนี่มันก็มันก็ทำอะไรก็ยากแล้วเนาะ เออแต่คือถ้า พื้นที่ไหนหรือว่า นาของใครที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือ มีน้ำเออก็มันก็พอมีปลาพอได้ปลูกหั่นปลูกนี่คืออย่างอันนี้เห็นไหมนี่พี่น้อง ที่เขาขุด อันนี้น่าจะเป็นโคกหนองนา เออขุดโคกหนองนา เนี่ย ขุดโคกหนองนาแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้า เออก็ คือสิพอได้กินดอกคิดว่า คิดว่านะ เนี่ย ศูนย์การเรียนรู้ โคกหนองนาโมเดลนี่พี่น้องเบิ่ง เออ <laughs> หน่วยงานกรมพัฒนาชุมชนเห็นบ่ เนี่ย แบบนี้มันถ้ามันมีน้ำมี เขาเรียกว่าอะไรถ้ามีน้ำมันก็พอปลูกหั่นปลูกนี่ได้ แต่พี่น้องก็เบิ่งเอาพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นโคกหนองนาร้างไปแล้วแหละ แต่ก็ยังดีเนาะคือ ที่ที่มันที่มันมีน้ำเพราะว่าบางพื้นที่นี่ที่ผมไป ไปสัมผัสมาหรือว่าได้ไปเห็นมากอะ โคกหนองนาก็น้ำแห้งพี่น้องเออน้ำแห้ง เออพอน้ำแห้งนี่มันมันมันก็มันทำให้ มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือเสียไปซื่อๆพี่น้อง เออคือ คือกิจกรรมทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเกษตรนี่พี่น้องคือมันมันสำคัญนี่คือมัน น้ำนั่นแหละเพราะว่าน้ำเนี่ยมัน มันเป็นแหล่งแห่งอาหารเป็นแหล่งแห่งการ ปลูกพืช เออหรือว่าเลี้ยงสัตว์หรือว่า เฮ็ดกิจกรรมทางการเกษตรนะเออมันต้องอาศัยน้ำเป็นหลักพี่น้องเออแต่ถ้าพื้นที่ไหนนี่ ทำเกษตรแล้วไม่มีน้ำนี่ โอ้ แบบนั้นนะพี่น้อง เสียเวลาถิ่มซื่อๆพี่น้อง เออ ขุดสระขุดอิหยังก็เสียเวลาถิ่มซื่อๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่าขุดไปแล้วก็ น้ำมันแห้งพี่น้อง มันกักไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ เออ พอมันไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ก็ เฮาสิปลูกอิหยังสิเฮ็ดอิหยังก็บ่ได้อีกบาดนี้ เออ มันก็เลยเสียพื้นที่ซื่อๆพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ การเฮ็ดกิจกรรมทางการเกษตรแถวบ้านนอกเฮานี่ หรือว่าการใช้ชีวิตการหาอยู่หากินนี่ คือมันมันอาศัยน้ำพี่น้อง มันอาศัยน้ำ เออ ถ้าไม่มีน้ำปุ๊บคือจบพี่น้อง จบเลย คือจั่งแบบนี้แหละ เออ คือถ้าเฮามา ถ้าเรามาอยู่บ้านนอกเรานี่ คือปัจจุบันนี้เนี่ยมันมันบ่คือสมัยก่อนพี่น้อง เออ กบเขียดปลาอิหยังก็หายากพี่น้อง หายาก เออ สมัยก่อนนี่ สมัยตอนเป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ย อยากกินปลานี่คราวเดียวพี่น้อง คราวเดียว เออย่างไปหาแทง หาเอาฉมวกแทงเอา เออ เอา เอา เอาพร้าไปฟันเอา เออ ช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ย เออ ทั้งกบ ทั้งเขียด ทั้งอึ่งน่ะ โอ้ย ฮ้องจนนอนบ่ได้ เอาจั่งซี้ซะ มันหลายพี่น้อง แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย โอ้ย ไม่ว่าจะเป็นกบเขียดอึ่งหรือว่าปลาอิหยังต่างๆนี่ มัน มันหายากพี่น้อง มัน มัน เขาเรียกว่าอะไร มัน มันไปกับสารเคมีหมด ผมคิดว่านะ เออ คือจั่งสมัยก่อนนี่ แถวโซนบ้านผมนี่ ปลิงพี่น้อง ปลิงนี่หลายขนาดพี่น้อง เออ ตอนสมัยยังน้อยนะ ปลิงนี่เยอะ เออ แต่ปัจจุบันนี้น่ะ ปลิงไม่มีพี่น้อง ปลิงบ่มีเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่า คือตรงไหนที่มันมีปลิงเนี่ย ตรงบริเวณแถวนั้นเนี่ย มัน มันคือมันมีความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เออ มันมีความอุดมสมบูรณ์ เออ ธรรมชาติมันมีความอุดมสมบูรณ์ เออ คือจั่งพี่น้องสังเกตเบิ่งเลย เหมือน เหมือนภูเขา เอ่อ หรือว่าป่าดงดิบเนี่ย เออ ป่าดงดิบ ป่าดิบชื้นเนี่ย ตรงไหนที่ที่มันอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันจะมีทากพี่น้อง เออ มันสิมีทาก เออ เห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ เอ่อ แต่ป่าตรงไหนที่มันเป็นป่าที่แห้งแล้ง เออ หรือว่าป่าโคกเนี่ย ป่าที่มันไม่มีความชุ่มชื้น ป่าที่มันไม่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันก็จะเป็นป่าแห้งๆแล้งๆ คือจั่งแบบนี้นะเห็นบ่ แบบเนี้ย เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าป่าแห้งแล้ง ป่าโคก เออ ไม่ใช่ป่า เอ่อ ไม่ใช่ป่าดิบทึก เออ ไม่ใช่ป่าทึบดิบ เออ เพราะฉะนั้นมันก็เลยคือ มันก็เลยปัจจุบันนี้ก็ คือว่าล่ะ คือ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ธรรมชาติ เอ่อ ธรรมชาติมัน มันไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนคือจั่งไอ้สมัยก่อน เออ สมัยก่อนนี่หาปูหาปลา อืม อยู่บ้านนอกบ้านนาก็บ่มีเงินก็มันก็พออยู่พอได้พอกิน เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเรื่องอาหารนี่แหละพี่น้อง เออ เพราะว่าการดำรงชีวิตนี่คือมัน มัน มันต้องใช้อาหารพี่น้อง เออ พอมันต้องใช้อาหารนี่ มันก็เลยไอ้ เขาเรียกว่ายังไง คือ คืออาหารมันหลายพี่น้อง เออ โอ้ย หมาก็เห่า คือเห่าดีแท้ว่าบ่เคยเห็นคนหล่อบ่เนาะ <laughs> เออ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง การใช้ชีวิตสมัยก่อนกับการใช้ชีวิตปัจจุบันในบ้านนอกนี่นะ คือสมัยก่อนเนี่ย อาหงอาหารกับคงกับข้าวมัน มันหาง่ายพี่น้อง เออ แม่นบ่ แล้วอีกอย่างคนสมัยก่อนก็คือ เขาก็มีน้ำใจหลายพี่น้อง น้ำใจเขาไม่เหมือนคนปัจจุบันเนี่ย ก็คือว่าล่ะคือสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว เออ สมัยก่อนนี่ มีอะไรก็แบ่งกัน เออ มีอิหยังก็แบ่งปันกัน ซอยกัน เออ ลงแขกซอยกันเฮ็ด ซอยกันทำ แต่ปัจจุบันนี้เนื่องด้วยสภาพสังคมมันเปลี่ยนไป เออ ด้วยหลายๆอย่างพี่น้อง เทคโนโลยีมันเข้ามา เออ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ชีวิตความเป็นอยู่นี่ เฮาสิมาเฮ็ดคือเก่ามันก็บ่ได้ มันก็บ่ทันกิน คือจั่งเหมือนสมัยแต่ก่อนนี่ โทรศัพท์มันบ่ทันมีเนาะ เออ เครื่องมือสื่อสารมันบ่ทันมี เออ มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ กระบะ ปิกอัพ อิหยังมันก็ มันไม่ค่อยมีไง เออ พอมันไม่ค่อยมีก็ เราก็เลยสามารถใช้ชีวิตแบบอยู่กับธรรมชาติไปกับธรรมชาติได้ เออ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าเราจะไปเฮ็ดใช้ชีวิตอยู่แบบธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบเหมือนสมัยก่อนนี่ มันสิเฮ็ดได้บ่ ให้ย่างไปนา ให้หากินกบกินเขียด หากินปูกินปลา อยู่แบบเมาะๆแมะๆไป มันสิเฮ็ดได้บ่พี่น้อง เออ เขาก็สิว่าคนบ้าซั่นตั่ว เออ ไปไสก็ย่าง เออ แม่นบ่ จักเขาข่าว เออ เขา เขาเรียกว่าอะไร โลกปัจจุบัน โลกแห่งวิวัฒนาการเขาไปถึงไหนแล้วก็ยังย่ำอยู่หม้องเก่าอยู่ เขาก็สิว่า โอ้ย ตกยุคตกสมัยแม่นบ่ ข่าวสารข้อมูลมาก็บ่รู้เรื่องหยังนำเขา เออ เงินดิจิตอลดิจิทัล เออ หรือว่าไร่ละพัน เออ ไร่ละหมื่นอิหยังที่เขาช่วยเหลือมาก็บ่รู้จักนำเขาแหล้ว เพราะว่าหยัง เพราะว่าคือใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์เนาะ เออ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ เออ ยึดถือชีวิตแบบวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม เออ แบบนั้นมันก็ มันก็คือสิเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันก็ต้องมีการปรับตัวพี่น้อง เออ ต้องมีการปรับตัวตามนโยบาย เออ ตามเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามวิถีชีวิตในปัจจุบันนี้คือไผสิอยู่บ้านนอก หรือว่าจะใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ชีวิตแบบทั่วไปในปัจจุบันนี้นะ คือมัน มันต้อง มันต้องยืดหยุ่นประยุกต์ผสมผสานพี่น้อง เออ คือจะใช้แบบเดิมๆก็ไม่ได้ จะใช้แบบสมัยใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยก็บ่ได้ มันต้องผสมผสาน คืออย่างที่ผมผมบอก ที่เหมือนที่ผมเคยบอกอะไร คือปัจจุบันนี้นี่ การเฮ็ดเกษตร เออ บางคนก็บอกว่าทำเกษตรอินทรีย์ มัน มันทำได้ <laughs> แต่ผมว่าเกษตรอินทรีย์นี่ มันเฮ็ดยากพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมัน มันไม่ค่อยมีใครทำเกษตรอินทรีย์แล้วพี่น้อง เออ มันบ่ค่อยไผ มันบ่ค่อยมีไผเฮ็ดเกษตรแบบไอ้สมัยแต่ก่อนแล้ว ส่วนมากแล้วนี่เขาก็ มันเป็นเกษตรอินทรีย์เคมีซะส่วนมากพี่น้อง เออ เกษตรไอ้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มัน มันบ่ค่อยมีดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮ็ดไปแล้วมันบ่ได้ไงพี่น้อง เออ ทำไปแล้วมันไม่ได้ เออ เนื่องด้วยอะไรล่ะ ก็เนื่องด้วย ปัจจุบันเนี่ยคนส่วนมากเขา ส่วนมากเขาจะเน้นไปที่เคมีพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่เฮ็ดเกษตรแบบอินทรีย์มันก็เลยแบบได้รับผลกระทบ เพราะว่าอะไร อย่างสมมุติว่ารอบข้างเราเนี่ยมันเป็นเกษตรเคมีอินทรีย์แบบเนี้ย แต่เราน่ะทำเกษตรอินทรีย์คนเดียวอยู่ตรงกลางแบบเนี้ย แล้วคิดดูโรคแมลงเพลี้ยต่างๆ ปัจจุบันนี้มัน มันเปลี่ยนไปแล้วพี่น้อง เออ มันเปลี่ยนไปแล้ว คือบางตัวเนี่ยธรรมชาติมันไม่สามารถเอาอยู่พี่น้อง มันต้องใช้เคมี เออ คือจั่ง คือจั่งโรคภัยสมัยเดี๋ยวนี้ก็มันหลายขึ้นพี่น้อง มันเยอะขึ้น พอมันเยอะขึ้น ยามันก็เยอะขึ้น เออ เฮาสิไปใช้ธรรมชาติบำบัดคือสมัยแต่ก่อนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็บ่ได้พี่น้อง มันต้องมีการประยุกต์ใช้ผสมผสาน เออ เพราะฉะนั้นนี่คือว่าล่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องปรับตัวพี่น้อง เออ มันต้องปรับตัว เออ เราจะยึดติดกับไอ้วิถีชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตแบบคือจั่งสมัยก่อนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันก็บ่ได้พี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เออ ไม่มีอะไรมากมาย คือว่าเนาะ เออ ผมก็มานำเสนอในรูปแบบของการใช้ชีวิต เออ ในบ้านนอกคอกนาเฮา เออ เฮ็ดแนวใดมันจั่งอยู่ได้ เฮ็ดแนวใดมันจั่งอยู่แล้วมีความสุข เฮ็ดเกษตรยังไงทำแล้วมันจะได้ไม่เป็นหนี้ อือ ก็คือเฮ็ดแค่พอกิน เน้น เน้น เน้นเอาตัวเองให้รอดนะพี่น้อง เออ เน้นเอาตัวเองให้รอด เน้นเอาในครอบครัวตัวเองก่อน เออ เพราะว่าถ้าเราจะไปเน้นแบบเกษตรแบบรายใหญ่นี่มัน มันยากพี่น้อง เออ มันยาก เนื่องด้วยหลายๆอย่าง หลายๆปัจจัยพี่น้อง ทั้งเงินทุน ทั้งความรู้ เออ ทั้งเขาเรียกว่าอะไร ทั้งวิถีการใช้ชีวิต เออ มันเปลี่ยนไปแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ใครที่คิดอยากจะใช้ชีวิตแบบบ้านนอกก็หรือว่าอยากออกมาอยู่บ้านนอก เออ เพราะว่าเบื่อกรุงเทพนี่ ก็มันต้องยืด ยืดหยุ่นประยุกต์วางแผนพี่น้อง เออ เพราะว่าหากินก็ยากพี่น้อง หากินยากปัจจุบันนี่นะ เออ กบเขียดปูปลาอิหยังมันก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง เออ เฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาจั่งพอมีกบมีเขียดมีปูปลากิน เฮาก็ต้อง เฮา เฮาต้องสร้างขึ้นมาเองพี่น้อง เออ เราต้องสร้างขึ้นมาเอง สร้าง เขาเรียกว่าแนวใดล่ะ วางแผนน่ะนะ เออ คือจั่งที่ใครที่มีแหล่งน้ำมีอิหยังก็ขุดสระโครงการพี่น้อง เออ ขุดสระโครงการ อืม เพราะว่าก็คือว่านั่นล่ะ คือโครงการที่ทำให้เฮามีบ่อน้ำเนี่ย คือจั่งไอ้ปัจจุบันนี้ก็คือลงทุนน้อยที่สุดน่ะก็คือการขุดสระ เออ ของไอ้กรมพัฒนาที่ดินนี่แหละ สองพันห้าพี่น้อง เออ มัน มันบ่ได้ลงทุนหนักอิหยังมากมายหรอก อืม แต่ก็ต้องดูพื้นที่ด้วยแหละ แม่นบ่ล่ะ เออ คือธรรมชาตินี่ เราไม่สามารถซื้อได้พี่น้องเออแต่เราเฮานี่สามารถสร้างธรรมชาติของเราขึ้นมาเองได้เออเราอยากให้พื้นที่ของเราเออหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ในที่ของเราให้มันสามารถเนรมิตได้ให้มันเป็นสีเขียวขึ้นมาได้พี่น้องเออแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สำคัญก็คือเงินทุนพี่น้องเออเงินทุนค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปเอออย่าไปยึดเป็นหลักพี่น้องให้ยึดเป็นอาชีพเสริมแล้วกันเกี่ยวกับเกษตรนี่เออเพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ สินค้าหรือว่าพืชผลทางการเกษตรก็ไม่ค่อยสู้ดีพี่น้องเออมันมันไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นปีนี้นะพี่น้องมันก็เป็นมาตลอดแบบนี้นั่นแหละพี่น้องขึ้นขึ้นลงลงมันไม่มีความแน่นอนเลยพี่น้องในราคาสินค้าทางการเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ย สิเฮ็ด หรือว่าสิเดินทางเออหรือว่าจะใช้ชีวิตแบบวิถีไทบ้านนี่ อืมสิหากินแบบเมาะๆแมะๆก็ ก็พิจารณาดีๆพี่น้องเออดีที่สุดนี่คือ ทำงานควบคู่เออไปกับการเกษตรเออเฮ็ด เฮ็ดงานประจำไปพร้อมแล้วก็เฮ็ดเกษตรไปพร้อมมันสิช่วยพยุงกันพี่น้องเอออย่าไปทิ้งอันหนึ่งอันใดเออก็คือว่านะคือปัจจุบันนี้มัน มันบ่คือแต่ก่อนพี่น้อง อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้องเอ้ยเล่าสู่กันฟังทายบรรยากาศทุ่งนาอันแห้งแล้ง เออก็แบบนี้แหละ <laughs> ช่วงเดือนมีนาวันนี้ก็วันที่สองมีนาหรือวันที่หนึ่งมีนาบ่เออเลขออกผู้ใดถือเลขบ่มื้อนี้พี่น้องเออออกแล้วเด้อ เออใครจะรวยเออหรือรุ่งหรือลิ่งกะ หรือว่าคือเก่าหรือว่าเป็นหนี้จ่ายค่าเลข <laughs> บ่ทันได้กะ <laughs> กะโอเคพี่น้องสู้ต่อกันไปเอองวดนี้ไม่ถูกก็งวดหน้าเอาใหม่เนาะแม่นบ่โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีสาระอะไรมากมาย สำบายดี